ต้องซีเรียส <laughs> สวัสดีครับอยู่กับช่อง SINGHA THE KOP อีกแล้ว ครับท่าน เมื่อ วันนี้วันที่ไหนแบบ
วันนี้วันที่2กรกฎาคม
วันนี้วันที่2กรกฎาคม เมื่อกี้ มีพัสดุนะครับมาส่งคล้ายๆกับเสื้อวิ่ง
อยู่ในไลน์อะไรอ่ะ
ถ้าบิยา เบาๆหน่อยลูก แหมเสียงเข้าเลยนะแหม
มีส่วนร่วม
มีส่วนร่วม <coughs> เสื้อ น่าจะเป็นเสื้อวิ่ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับว่า รู้สึกวงรายการวิ่ง Virtual Run ไปเนี่ย น่าจะเป็นรายการที่ตกค้างของมหาลัย ศรีนครินทรวิโรฒตัวเนี้ยน่าจะใช่ ดูซิว่าใช่ไหมนะครับเพราะว่าชื่อที่สมัครเนี่ยใช้ชื่อใน Facebook แล้วก็จะมีวิสิตศรีแก้วเป็นภาษาอังกฤษน่าจะใช่งานวิ่งแน่ๆอ่ะมาดูกัน
อยู่ในไลน์อะไร
นะครับว่ามันเป็นอะไรนะ ถ้างานวิ่งในชัวร์เลยเสื้อได้เสื้อใส่อีกแล้วเย้
อาจจะไม่ใช่เสื้อก็ได้นะ
<laughs> นะ เสื้ออย่างนี้เสื้อสวย มีลุ้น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  เป็ด เสื้อวิ่งใหม่แล้วครับท่าน นี่
อยู่ในไลน์อะไรอะโอ้โห
โอ้โหอันนี้ เสื้อดีมากว้าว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 
ไอ้เนี่ย
โอ้โห นี่ อย่างเท่เลยเป็ด
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ดู
มันยอดมาก
แม่ ไซส์ M ด้านหน้า อันนี้ SW Health Balance นะครับ รู้สึกว่าวันนั้นให้วิ่งกี่กิโลก็ไม่รู้ไม่แน่ใจนะ20 วันกี่กิโลไม่รู้
มสว
ใช่ Virtual Run สมัคร ฟรี วิ่งเขารู้สึกว่าจะเอาสิทธิ์เก่าเพราะว่าเป็นสิทธิ์เก่าของมสวเอาใช้สิทธิ์เก่าของมสววิ่งครบระยะนะครับ100กี่วะ กี่กิโลวะน่าจะ100ไม่จำไม่ได้เจอ <laughs> ด้านหน้าสวยแขน ดูแขนดูแขน นี่ SWU Virtual Run Walk and Run 2020 ด้านซ้ายมีโลโก้ มสวโอเค ด้านหลัง นี่ ด้านหลัง SWU Health Balance โอ้โห อย่างสวยเนาะ
สวย
สวยสวยนี่สวยมาก เสื้อสวย เรา
อ่ะใส่เลย
ลองใส่ลองใส่
ก็คือลองเลย
ใช่ เพราะว่า
สุภาพคุณต้องสุภาพ คุณต้องสุภาพคุณถึงมีซีด
ไม่
เซ็นเซอร์ค่ะเซ็นเซอร์
เขาไม่เซ็นเซอร์หรอก เดี๋ยวเขาทำนั่นเซ็นเซอร์เองนะ
นี่
ว้า โอ้โห
หันหลังเลยครับหันหลัง
อ้าวใส่ผิดด้าน
เอ้า
โอ้ยใส่ผิดด้านตายแล้ว ใส่ผิดด้านใส่ผิดด้านโอ้ใส่ไหมใส่ไหมใส่ไหมโอ้โห
อุ้ยเสื้อสวย
โอ้โห เจ็บมาก เจ็บมาก
เสร็จแม่อีก
ครับ
โอ้โหโอเคนะ
ครับ
สวยมากโอเค ช่วงนี้มีกิจกรรมดีๆเยอะแยะมากมายใครที่เราสมัครงานวิ่ง Virtual Run นะครับ นะก็ได้นี่แหละรู้สึกว่าผมสมัครฟรีในนามของศิษย์เก่า มสวนะครับ ว่าจบมสวตอนระดับบัณฑิตศึกษานะครับ ว้าวสวย แจ่ม โอเค วิ่งแล้วหา passion หาแรงผลักดันหาแรงจูงใจหาเป้าหมายแล้วรายได้ของได้สิ่งนี้ด้วยมาเนี่ย เยี่ยมเลยโอเคครับ บ๊ายบาย